สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสพาเพื่อนๆมาที่วัดโพธิ์ใหญ่นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณในวิหารของ พระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์พระพุทธเมตตานะครับ เราคิดว่าช่วงนี้เรามาแล้วนะครับ เรามาน้อมสักการะบูชาขอพรกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันต่อนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมอาจารย์นัทก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับ วัดโพธิ์ใหญ่แห่งนี้ก็มีดีๆหลายอย่างเลยนะครับ ก็มีวิหารพระพุทธเมตตา มีรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ มีวิหารของหลวงพ่อทันใจ แล้วก็มีวิหารท้าวเวสสุวรรณที่มีความศักดิ์สิทธิ์ มีวิหารของพระราหู แล้วก็มีโดมพระพิฆเนศนะครับสำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวที่วัดโพธิ์ใหญ่อำเภอพนมสารคามแห่งนี้นะครับ ก็มากันได้ทุกวันนะครับ มาทำบุญไหว้พระเพื่อเป็นการบำรุงวัดบำรุงรักษาพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไป ถ้ามีเวลานะครับ เดินทางเข้าวัดไหว้พระทำบุญกัน ถือว่าตรงนี้เราทำแล้วเราได้ ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมี เป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่เลยนะครับ ขอให้เราเดินทางไปทำบุญกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมานะครับ อยู่ที่วัดโพธิ์ใหญ่อำเภอพนมสารคามแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราน้อมสักการะบูชาขอพรกันที่บริเวณตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็จะย้ายไปด้านอื่นต่อไปนะครับ ยังไงก็ช่วยติดตามกันด้วยนะครับ ถูกใจและกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจก็ขอฝากด้วยนะครับ ช่วยสนับสนุนพวกเราโดยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราก็ มาพักผ่อนหย่อนใจไหว้พระทำบุญปิดทองพระรู้สึกว่าได้บุญได้กุศลกันเต็มๆเลยนะครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆเยี่ยมชมนะครับ เราก็อยู่ที่บริเวณวิหารของ พระพุทธเมตตาบริเวณตรงนี้ก็มีหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีสมเด็จพุทธจารย์โตที่อยู่บริเวณด้านในนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีโอกาสเดินทางมาก็มาทำบุญไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำบุญซื้อโลงกันนะครับ หรือว่าจะไปน้อมสักการะบูชา ขอพรกับพระอุปคุตที่อยู่วิหารอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนก็มา น้อมสักการะบูชากราบขอพรนะครับ ที่บริเวณวิหารแห่งนี้ แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางกันมานะครับ บางคนก็มาทางไกล บางคนก็มาทางใกล้ ก็แล้วแต่ความสะดวก เพราะว่า วัดโพธิ์ใหญ่นี้ก็อยู่ห่างจากถนน 304 ก็โดยประมาณสัก เกือบกิโลนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่เดินทางผ่านมาจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ถ้าท่านจะเดินทางขึ้นไปทางอำเภอพนมสารคามหรือว่าไปทางจังหวัดปราจีนบุรี หรือว่าไปกบินทร์บุรีก็ดีนะครับ เพราะว่าถนนสายนี้จะเป็นถนนยืนหลัก นะครับ เป็นถนนหลักที่จะเดินทางขึ้นไปนครราชสีมานะครับ แล้วก็มีซุ้มอยู่ที่บริเวณข้างทางนะครับ ท่านก็เดินทางผ่านมาแล้วก็แวะเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณ วัดโพธิ์ใหญ่ สำหรับวัดโพธิ์ใหญ่นี้ก็เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งของอำเภอพนมสารคาม ซึ่งเป็นลักษณะมีต้นโพใหญ่เป็นสัญลักษณ์ของวัดนะครับ สำหรับต้นโพนี้ก็มีความศักดิ์สิทธิ์บริเวณต้นโพก็มี องค์เจ้าพ่อแดงนะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์บนบานศาลกล่าวอะไรก็สำเร็จจริงๆนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณตรงนี้เยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆนะครับในวิหารพระพุทธเมตตาแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปทางด้านอื่นต่อไป ก็ช่วยติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อนะครับ พระเกจิอาจารย์ซึ่งอดีตเป็นเจ้าอาวาสที่นี่นะครับ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาน้อมสักการะบูชาขอพร พระศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารแห่งนี้นะครับ เพราะว่าการที่เราได้มาขอพรพระแล้วก็เป็นความสุขอีกชนิดหนึ่ง หรือว่าเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ขอให้เราทำไว้เถอะนะครับ ไม่เสียหลาย การทำบุญนี้เราทำทีละเล็กทีละน้อยทำไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะได้บุญเยอะขึ้นมาเอง ครับตอนนี้เราเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณ วิหารพระศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆมีโอกาสเดินทางมาแล้วก็มาเติมน้ำมันตะเกียงกันตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็พามาอยู่ที่บริเวณพระอุปคุตนะครับ ครับเราก็เยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ บริเวณวิหารพระนะครับ เยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆ อย่างน้อยๆเราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ วัดและอิงพระศาสนาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระมหาเจดีย์นะครับ งดงามมากเลยนะครับ เป็นลักษณะสีเหลืองทอง แล้วก็บริเวณในองค์พระมหาเจดีย์นี้ก็มีพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็มีพระสารีริกธาตุ ที่ประดิษฐานอยู่ในนั้น แต่วันนี้เราไม่ได้พาเพื่อนและผู้ชมนะครับ เราไม่ได้พาเพื่อนๆและผู้ชมเข้าไปข้างในนะครับ เราก็ มาเยี่ยมชมบารมีกันอยู่ข้างนอกตรงนี้นะครับ แล้วก็บริเวณข้างหน้าก็เป็นลักษณะสะพานข้ามไปนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ มีโอกาสเดินทางมาก็อย่าลืมครับมาเยี่ยมชมบริเวณตรงนี้แล้วก็ให้อาหารปลากันนะครับ แล้วก็บริเวณทางด้านหลังวัดนะครับ ใกล้ๆกับองค์พระมหาเจดีย์นี้ก็มี ต้นตะเคียนยักษ์นะครับ ให้โชคให้ลาภนี้อันดับหนึ่งนะครับมีพี่น้องประชาชนเดินทางมา จุดธูปจุดเทียนกราบไหว้ขอวิงวอนขอโชคขอลาภกันเยอะเลยนะครับที่บริเวณตรงนี้ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่วิหารพระแก้วมรกตนะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ แล้วก็มี องค์พญานาคราชนะครับ อยู่ที่บริเวณตรงนี้ที่เดียวกันสำหรับเพื่อนๆที่ มีโอกาสเดินทางมาก็มาขอโชคขอลาภก็มาที่ตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า หลายต่อหลายครั้งแล้วก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาขอแล้วก็ได้กันไปนะครับได้รางวัลได้อะไรต่างๆก็ถือว่าโชคดีนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ อย่างน้อยๆก็คือเป็นการบำรุงวัดบำรุงพระศาสนาของเรานี้โดยการเข้าวัดทำบุญนะครับสร้างบุญสร้างกุศล วันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณท้าวเวสสุวรรณ นะครับสำหรับท้าวเวสสุวรรณนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณโบราณนะครับ ก็มีอายุมาโดยประมาณเกือบ200 ปีแล้วนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์มากก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาบนบานศาลกล่าวแล้วก็สำเร็จนะครับบางคนก็มาขอโชคขอลาภก็ได้รางวัลกันหลายต่อหลายครั้งกับที่ตรงนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีความทุกข์มีความลำบากมีความยากจนท่านอยากหมดหนี้หมดสิน ถ้ามีโอกาสนะครับ มาขอกับท้าวเวสสุวรรณเราเชื่อเหลือเกินว่า ขอให้มาเถอะนะครับยังไงก็ได้โชคได้ลาภแน่นอนเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณตรงนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ผมอาจารย์นั้นก็แนะนำเพื่อนๆไปหลายคนเยอะเลยทีเดียวแหละนะครับเยอะเลยทีเดียว สุดท้ายแล้วก็คือบอกว่ามาประสบความสำเร็จกันตรงนี้เยอะนะครับบางคนเป็นหนี้นะครับเป็นหนี้เยอะแยะมากมายเลย ก็ไปทำมาหากินทำการค้าการขายก็ขายดิบขายดีกันนะครับบางคนก็ขอโชคขอลาภก็ โดนรางวัลกันนะครับ นี่ก็คือความศักดิ์สิทธิ์ของท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณโบราณที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณนี้สมัยก่อนไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับก็อยู่ที่บริเวณข้างวัดอีกที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นไปในลักษณะคือค่อนข้างจะเรียกว่า ตากลมตากแดดตากฝนนะครับ สุดท้ายแล้วความศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้น ที่สุดแล้วก็กลายเป็นท้าวเวสสุวรรณที่มีความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาปิดทององค์เหลืองอลามทั้งองค์นะครับ แล้วก็มาบนบานศาลกล่าวแล้วก็สำเร็จกันจริงๆที่บริเวณตรงนี้ แต่อย่างน้อยๆนะครับในคลิปของเราคลิปนี้เพื่อนๆและผู้ชมเข้ามาติดตาม เราก็เชื่อเหลือเกินว่า ท่านคงต้องแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการบอกบุญสืบต่อกันไปนะครับว่าวัดโพธิ์ใหญ่นี้มีอะไรดี เพราะฉะนั้นการที่ เราเผยแผ่ออกไปให้กับเพื่อนๆและผู้ชมคนอื่นๆที่เขามีความเดือดร้อนนะครับเขาได้ดูได้ชมในคลิปนี้ถ้าเขามีโอกาสเดินทางมาที่นี่เขาพ้นทุกข์ เพื่อนๆก็จะได้มีความสุขนะครับอย่างน้อยๆบุญกุศลที่เราเผยแผ่ออกไปนี้จะค้ำคูณตัวพวกเรากันนี่แหละนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมา กราบไหว้ขอพรกันนะครับ แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางประหละประลายนะครับ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ หรือวันขัตฤกษ์ต่างๆ ก็โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ลานวัดนี่ไม่มีที่จะจอดรถยนต์เลยนะครับ พี่น้องนี่เต็มวัดเลยนะครับ ทั้งทำบุญไหว้พระทั้งมาไหว้ขอพรกับท้าวเวสสุวรรณบางคนก็ไปไหว้พระราหู บางคนก็ ไปไหว้ขอพรกับพระพิฆเนศนะครับ บางคนก็ไปขอพรกับหลวงพ่อ พระพุทธชินราชที่เป็นองค์พระประธานที่อยู่ในอุโบสถนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เรามาติดตามชมกันไปเรื่อยๆ ผมอาจารย์นัทก็บรรยายให้เพื่อนฟังกันไปเรื่อยๆ ฟังกันแบบเพลินๆนะครับ ถ้าถูกใจแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ1ไลค์1แชร์มีค่ามากสำหรับพวกเรานะครับมิฉะนั้น ขอฝากด้วยนะครับ เพื่อนๆและผู้ชมช่วยสนับสนุนอาจารย์นัทด้วยนะครับ โดยการกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆของเรา ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆเยี่ยมชมบริเวณลานวัดนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือศาลาการประเรียนของวัดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณและสถานที่นะครับ เป็นธรรมชาติมากมีต้นไม้นะครับ มีต้นไม้สวยงาม ครับสำหรับช่วงนี้เราก็มาติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่วัดโพธิ์ใหญ่ทำบุญไหว้พระได้บุญได้กุศลเต็มที่เลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ เราก็มาอยู่ที่บริเวณอุโบสถนะครับ สำหรับอุโบสถหลังนี้เป็นอุโบสถที่ใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็สวยงามและงดงามที่สุดนะครับ เอาละครับสำหรับช่วงนี้เราจะหมดเวลากันแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราย้อนรอยถอยหลังกลับมาพบกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ